อันนี้ <laughs> ดูกันนะครับว่าวันนี้น้องเซลล์คนไหนจะถูกรีวิวรถนะครับ โอ้โหทำอะไรอยู่ครับนี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังดูรถอยู่ค่ะ
ดูรถหรือช่องสเปค
ช่องสเปคเหรอช่องสเปคอะไรก่อน
ระดับเทพตัวมัมของเต็นท์เรา
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
ก้อยค่ะ
อ่า วันนี้เลยน้องก้อยเอาคันนี้ไปเลย รุ่นไหน
เบนซ์ค่ะ Benz CLS สองห้าศูนย์ค่ะ CDI คันนี้ปี
อ่าฮะ
สองพันสิบสอง นะคะ สีขาวงามๆ คันนี้ไม่ไม่ถึงแสนค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เอง
นี่เครื่องอะไร
เครื่องดีเซลค่ะ สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าค่ะคันนี้
แล้วมีอะไรพิเศษอีกครับคันนี้
นี่ค่ะ มาดูยางค่ะ เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ทั้งสี่เส้น
ดูยังไงยางใหม่
ถ้าไม่เชื่อเราค่ะ ติ๊ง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 อ่าส่วนยางยังอยู่นะคันนี้
นี่ครับ ติ้งติ้งติ้ง
คันนี้เป็นทรงสปอร์ตนะคะ เอ็ม จี หลังคาแก้ว จะนั่งได้แค่สี่คนนะคะ แต่ถ้าคนที่ห้าอยากนั่งข้างหลังก็ได้นะคะ นั่งได้ค่ะแต่ต้อง
นั่งให้ดูหน่อยฮะ
ต้องตัวเล็กนะคะ ต้องตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวเล็กสเปคเฮีย อยากจะเอาอีกคนมานั่งอยู่ท้ายก็ได้นะคะ ได้ค่ะเห็นนะ
ลูกค้ามาดูรถน้องเรานี่ present รถแบบนี้เลยนะครับ พร้อมรีวิวรถแบบนี้เลยมาถึงปุ๊บ
กระโดดขึ้นรถแล้วก็ลูกค้าว่ากลับบ้านไม่เอานะคะ ไม่ได้ นี่ค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ของแท้ไม่หลอกค่ะ ไม่จกตาค่ะ มือเดียวนะคะ คันนี้สวยๆเลยค่ะ มือเดียว
คันนี้เป็นไงบ้าง
อย่าลืมนะคะคันนี้
อ่าฮะ
รถมือเดียวไม่เก้าหมื่นราคาพิเศษหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทฟรีดาวได้ด้วยค่ะ
มือเดียว อ่า เท่าไหร่ โอ้โห คุ้มสุดๆเลยคันนี้
ที่สุดค่ะที่สุดบอกเลย